Merry Christmas Gamer วู้เมื่อกี้เป็นการทดลองเสียงนะ ถ้าเกิดคนตัดมันตัดใส่ก็ถือว่าจังไรแล้วไปด่ามันแล้วกัน ก็มากันอีกแล้วกับ 3 เกมฟรีนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในธีมคริสต์มาสครับผม ซึ่งวันนี้วันที่อัดเป็นวันที่ 20 อยู่เลย นั่นหมายความว่าคลิปนี้ไอเกมพวกนี้มันออกไว ซึ่งอาจจะทำให้คุณภาพเกมมันต่ำนิดนึง คือแบบมันจะ25ธันวาอะไรไงก็ต้องธีมคริสต์มาสใช่ปะล่ะ แต่บังเอิญรีบไงอดทนหน่อยนะเอาละไปเข้าเกมเลยครับผม Chimney Prowler เหมือนกับว่าไอ้สองคนนี้พยายามจะ ดักจับซานตาคลอสนะ ตอนแกลงออกมาจากในปล่องไฟเลย แต่ไม่แน่ใจว่าจะจับได้หรือเปล่า Put together radio tracker get radio and antenna ล่ะผมต้องทำอุปกรณ์ติดตามตัวที่เป็นแบบวิทยุส่งสัญญาณ ฉะนั้นผมต้องการ 1 วิทยุเรดิโอที่เอาเมื่อกี้ แล้วก็ 2 ก็คือเสาสัญญาณครับผม เสาสัญญาณ antenna มันจะอยู่ไหนได้ว่า โอ้โห อย่าบอกนะว่านี่คือปล่องไฟ บ้านมึง custom ปล่องไฟได้ใหญ่มาก โอ้โหซานตาคลอสไซส์ไหนก็มุดเข้ามาได้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด อะไรเอ๊ะเดี๋ยวอันนี้เสาสัญญาณ อันนั้นมันจานดาวเทียมมันเสาสัญญาณป้ามึงอะ Where should I put it อ๋อ นี่ไงอะไรโอเค
Okay, all my equipment is up.
อะไร อุปกรณ์ของฉันพร้อมแล้ว
How's it going up there?
เป็นไงบ้างข้าง บน
Yeah, all good up here.
ข้างบนนี่ก็โอเคเหมือนกัน
Oh, my God, your roof is atrocious.
พระเจ้าช่วย หลังคาแกดิแบบ
Is that a dead bird?
แย่ชิบเป้งเลย นั่นนกตายหรือเปล่า
Oh.
โอ้
I'm gonna go make the cookies now.
ฉันจะไปทำคุกกี้แล้วกันนะอะไรเหมือนว่าเพื่อนผมจะเจอนกตายอยู่บนหลังคาแฮะ ถือว่าไม่แปลกแฮะอะไรต้องเตรียมคุกกี้ให้ซานต้าฮะ คุกกี้ของซานต้า 1ช็อกโกแลต 2วิปครีม 3 What the fuck is that?
What the hell was that?
Oh, bollocks! My damn shoe fell off.
Okay, Aaron,
รองเท้าหล่นลงมา
we are 5,000 miles from landing.
เอาล่ะ
But
เพื่อนเราอยู่
there's this
5,000 ไมล์ก่อนที่จะลงจอด
weird interference.
แต่รู้สึกเหมือนว่ามันจะมีสัญญาณรบกวนแปลกๆนะ
Hmm. Strange.
แปลก Place cookie for Santa เอาล่ะคุกกี้สำหรับซานต้านี่อันเดียวโง่ๆบังเอิญว่างกค่ะคุณซานต้าเดี๋ยวก่อน ผมนึกว่ามันจะผสมคุกกี้หรือว่าอะไร สรุปก็คือมึงเอาวัตถุดิบคุกกี้มาวางไว้อย่างนี้ก็แล้วก็เรียกมันคุกกี้ได้ยังไงวะเนี่ยโคตรป่าเถื่อนเลยเตรียมนมพิเศษสำหรับซานต้านมพิเศษสำหรับซานต้าวอดก้าครึ่งหนึ่งแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ขวดเขียวๆครึ่งหนึ่งแล้วก็ผงโกโก้อีกครึ่งหนึ่ง <laughs> ผม <laughs> ผมล้อเล่นนะเนี่ยเรื่องวอดก้ามันใส่วิสกี้มันลงไปจริงด้วยว่ะแม่โอเค
Oh, wow! A shooting star!
โอ้พระเจ้า ดาวตก
Oh, wait, no, never mind.
โอ้ยเดี๋ยว
It's just a plane.
ไม่มีอะไรก็แค่เครื่องบิน
1500. But
1,500
that sound is still there.
แต่เสียงนั่นยังอยู่นั่นอยู่ เลย
It almost sounds like
เหมือนกับว่าเสียงเหมือนกับว่า
clapping.
ตบมือ ฟังยังไงเป็นเสียงตบมือวะ ตบอย่างเงี้ย slow clap แบบประชดประชันพวกเองเนี่ยนะแต่จะว่าไปมึงติดตามตัวซานต้าได้ยังไงวะเนี่ยซานต้าถ้าเกิดตอนแรกอยู่สูง 5,000 ฟุตจากพื้น อุปกรณ์มึงที่สร้างจาก วิทยุแล้วก็เสาอากาศโง่ได้สามารถทำได้อย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ยมึงน่าประกวดเอาลง
Hey, Scruncho.
รางวัลโนเบลมาก
Hey, Aaron.
ว่าไงสครันโชว่าไงอารัน
I would tell you a roof joke, but it might go over your head.
ฉันอยากจะบอกเธอเรื่องมุกเกี่ยวกับ หลังคานะแต่มันอาจจะข้ามหัวเธอไปเลย
Don't you have something to be doing on that roof?
ซานต้า50 ฟุตจากพื้น
Santa?
ซานต้า
He's here! Oh my god!
เขาอยู่นี่พระเจ้าช่วยสกันโช
Oh! <clears throat> My shoe!
รองเท้าหล่นอีกแล้ว
Is that a
นั่นมัน
cat?
แมวหรือเปล่า
Oh God.
พระเจ้าช่วย
No.
ไม่
It's Santa.
นั่นซานต้า
<laughs> Someone's been naughty
โฮโฮ โฮโฮ
and not sleeping.
บางคนเป็นเด็กดื้อ
What is this?
แล้วไม่ยอมนอน
Ugly
นี่คืออะไรคุกกี้อุบาทมาก
cookie.
Aaron,
โอเคซานต้ากล้าว่าคุกกี้หนูอุบาทอย่างนี้ได้ไง
where are you?
อารอนเธออยู่ที่ไหนไอเสียงตบมือ
That clapping.
นั่น
In the house now.
มันอยู่ในบ้านนี้ตอนนี้
I don't know what the hell this thing is,
สกันโช ฉันไม่รู้ว่าไอ้นี่คือ อะไร
but it's coming up the stairs.
แต่มันกำลังเดินขึ้นบันได Well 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 ซานต้าเจอเด็กดื้อวะนั่นจะทำอะไร เอาถ่านโยนให้พวกนี้อย่างนั้นเหรอเป็นไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่คนอย่าง
Aaron, the clapping is getting louder.
อารอนเสียงปรบมือนั้นดังขึ้นเรื่อยๆพระเจ้าช่วย
Oh God. It all makes sense.
มัน make sense ทั้งหมด เลย
It's the clap of Santa's ass cheeks.
มันคือเสียงตบกันของแก้มก้นซานต้า What the fuck was that comment <laughs> The clap of Santa ass cheek เกิดมาก็เพิ่งเคยได้ยินคอมเมนต์ของเสียงแก้มก้นตบกันของซานต้า สุดยอดจริงๆเอาล่ะถ้าเกิดผมต้องการจะตามตัวแกผมก็ฟังเสียงแก้มก้นกระทบกัน ฮัลโหล ว้าว What the ว้าว
Oh God.
โอ้พระเจ้าช่วยเอรอน
Aaron!
โอ้โห เอาต้นคริสต์มาสยัดเข้าตูดแล้วทะลุตรงคอเลย เอาล่ะ รู้สึกว่าผมต้องไปหากุญแจรถด้านบนแล้วเลยแฮะซานต้านี้ คือปฏิบัติการกับเด็กดื้อ ได้ น่ารักจริงเลยเอาล่ะป้าหากุญแจรถชั้นบน โอ้โห เอาล่ะป้าต้องรีบออกจาก หวัดดีกวาง ว่าไงรูดอฟ อันนี้คือเอาไว้ขู่เฉยๆใช่ไหมโอเคแล้วไปเอาล่ะไม่อยากโดนยัดต้นคริสต์มาสเข้าตูดแล้วทะลุถึงปากนะบอกไว้ก่อนคุณ
Put some coal in your hole.
ฉันจะเอาก้อนถ่านยัดตูดแก เยี่ยม เป็นการขู่ที่น่ากลัวที่สุดที่เขาเคยได้ยินมาเลยอะไรต้องกลับไปที่รถด่วน นบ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 รถอยู่นี่รถอยู่นี่รถอยู่นี่โอเคซานต้าลาก่อน What the เมื่อกี้ซานต้าอะไรวะ โอ้โหมีมินิเกมขับรถด้วยเยี่ยม ไปขับรถหนีซานต้าฮะถึงนางจะมี sled บินได้กับกวางลอยได้กูก็ไม่ยอมแพ้หรอกโอ้โหแต่จะว่าไปบ้านกูมันกระดานจังวะโอ้โห เดี๋ยวกูยอมตายเถอะถ้าขับยากขนาดนี้แต่ไม่ว่ายังไงก็ต้องรอดไปได้ฮะกูต้องเอาเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจให้ได้ว่าซานตาคลอสเอาต้นคริสต์มาสยัดตูดเพื่อน นะมาละโอ้ God fucking damn โอ้โอ้โอ้เอาละซานต้ามึงขี้โกงกับมึงใช้กวางกับ sled นะมึงฟักโอ้ my fucking god หากรถไม่ได้ไฟลุกเลยเว้ยกะจะหยอกซานต้านิดหน่อยปรากฏว่าไฟคอกตายซะงั้นGod fucking damn it I'm dead again. You better watch out you better not cry you better not scream or you will die Santa Claus is coming to kill จำเพลงนั้น minecraft ได้ไหมครับชอบเหลือเกินแม่มโอ้โห กูต้องมาเล่นเกม drift เดี๋ยวกูไม่ได้การจะมาเล่นเกมแข่งรถอีหอยหลอดโอ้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  dead I'm fucking dead again เอาล่ะเกมนี้ชักจะกินเวลามากไปแล้วแฮะคิวเพลง Eurobeat มันๆแล้วก็ให้ผมขับไปรัวๆเลยแล้วกัน ตายเบรกเบรกเบรกตีนแตกอะบอกไว้ก่อนอ้อ God damn it ซานต้ามีวางแผนเอากวางมาขวางโอ้ my มันใช่ได้ครับผมชอบเหลือเกินคำนี้เสียงซานต้าแก้มก้นกระทบกัน เอาล่ะเกมต่อไปเกมที่2ในวันนี้มีนามว่า Cabin ครับผมไม่มี title ไม่มีคำอธิบายไม่มีอะไรทั้งนั้นสิ่งที่มีก็คือภาพที่ทุกคนเห็นนี่แหละครับเข้าเกมเลย เอาล่ะไป กด F เพื่อ interact โอเค ผมมาอยู่ในกระท่อมที่เหมือนจะจัดงานคริสต์มาสแฮะ อู้ท่าทาง snowman จะละลายไปแล้ว เสียใจด้วยเพื่อนที่อายุเองสั้นไปนิดนึง แต่ก็อย่างเงี้ยแหละนะ ในฤดูกาลแบบนี้ ใครๆก็รู้ว่า snowman มันมักจะละลายช่วง คริสต์มาสแต่เดี๋ยวก่อน มึงจะบ้าเหรอ snowman อยู่โอกาสติดลบมันละลายด้วยเหรอวะ ไม่ละลายนี่หว่าแต่ถ้าอยู่ในบ้านก็ละลายแฮะ เพราะว่าบ้านฝรั่งส่วนใหญ่ What the fuck is that shit เมื่อกี้เพนกวินปีศาจหรือว่าซันตาคลอสโกนหนวด จะอะไรก็เหอะน่ากลัวเหมือนกันแหละ โอเค Hi What the มีรอยเลือดด้วย อู้ น่ากลัว อู้ เอาล่ะ ต่อไปห้องนอนยังเข้าไม่ได้โอเค เกมนี้ท่าทางจะเป็นเกมแบบ skip jump scare สินะ ได้เลย ผมชอบมากฮะเกม jump scare ถึงแม้หลายครั้งผมจะบอกว่าเกลียดก็เหอะ แต่เป็นว่าชอบแล้วกัน โอเค interact หันหลังไป เดินออกไปได้แป๊บเดียว ผมว่าน่าจะโดน jump scare อีกทีอะ มึงไม่ให้กูดูชัดๆหน่อยอีหอยหลอด เซ็งเป็ด เอาละต่อไปผมว่าห้องนี้ yes ไหนดูซิมีรอยใครโดนฆ่าตายหรือเปล่า เลือดเต็มไปหมดเลย ไม่แน่ใจว่าเลือดหรือซอสสตรอเบอรี่หรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งอะไรสักอย่างของคริสต์มาสมึงจะโผล่มาอีกไหมมึงจะโผล่มาอีกไหมบรรยากาศห้องหน้าโผล่มาก หรือว่าไอ้นั่นคือ snowman วะ snowman ที่มันละลายตายไปเมื่อกี้แน่นอนเลยเอาล่ะก็ ต่อเลยละกันกุญแจอยู่ข้างในอ๋อ อะโอเคได้ละ ได้กุญแจสุดท้ายแล้วเร็วเร็วเพื่อน ถามสเกอีกทีเร็ว ไม่เว้ย ของขวัญมีเปิดไปแล้วด้วยกล่องหนึ่งมีเด็กดื้อที่ไหนแอบเปิดของขวัญก่อนอันนี้คิดมากที่จะเปิดพร้อมกันไหมเนี่ย ไก่ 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 วัดดับ บ้านนี้เป็นอะไรกับการให้ไก่เป็นของขวัญเนี่ยรู้ไหมมันบูดง่ายเพื่อนไก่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 หมดเลยอีหอย The fuck F2 interact What? ชะตากรรมของคุณก็เป็นเหมือนคนอื่นๆ ตอนนี้กล่องเท่านั้นที่กำลังรอคุณอยู่ สรุปไอ้เมื่อกี้น่าจะเป็นถ้าไม่ผีเพนกวินก็ผี snowman ฆ่าคนล่อไปยัดใส่กล่องใช่ไหมเอาล่ะผมว่าผมทำอะไรผิดพลาดสักอย่างแน่เลย เดี๋ยวลองเล่นใหม่อีกรอบแล้วดูแล้วกันว่า มันมี ending อื่นหรือเปล่า สักครู่ฮะ เดี๋ยวผมกลับไป จ้าจ้าจ้าบ่นไปเหอะบ่นไปเหอะอีหอยหลอด กูพร้อม speedrun แล้วเพื่อน มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกตอนนี้เอาล่ะป่ะผมได้ปิดวิทยุทุกอันแล้วแล้วเก็บกุญแจหมดแล้วคราวนี้ผมจะลองไปตรงนู้นโดยที่ไม่เปิดกล่องของขวัญดูแล้วกัน เอาล่ะ ถ้าเกิดมึงฆ่ากูเหมือนเดิมโดยที่ไม่มีอะไรต่างไปจากเดิมกูจะ เกมต่อไปก็คือเกม The 30th Time of the Year ฟังแล้วดูเหมือนใครพยายามจะมากินเลือดเลย แฮะฉะนั้นเกมที่น่าจะน่ากลัวกว่าอีก 2 เกมที่แล้วเยอะอยู่นะเอาล่ะปะแล้วภาพก็โอเคใช้ได้เลยด้วย แต่จะว่าไปทำไมมันคุ้นๆว่า เคยเล่นอย่างวะโอ้ ไม่ทราบว่าเกมอะไรแต่เหมือนว่าเขาจะพยายามโปรโมทอันนี้อยู่ฮะ จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวลงไปเปิดประตูให้ขอสักพักแป๊บหนึ่งขอเช็คบ้านข้างบนนี่ก่อนว่าจะไม่มีปีศาจซานต้าหิวเลือดที่ไหนมากินตับกูโอเคนะ อันนั้นการ์ตูนลิขสิทธิ์ใช่ไหมนั่น The Grinch ยับฉะนั้นกูปิดเลยแล้วกัน ไม่หันหน้าใส่จ้ามาแล้วจ้ามึงเป็นใครเนี่ย What the สวัสดีเพื่อน
Want a Sprite cranberry?
What's my cranberry ผมคือเลบรอนเจมส์ผีแคนเบอรี่ What
It's the thirstiest time of the year.
Well ดีนะผมเตือนทุกคนก่อนฮะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่มีความเสี่ยงสูงที่จะเจอเกมกาก <laughs> เออละ เป็นไงได้มั่ง ถ้าเกิดไม่เปิดประตูหน้าอีกมีอะไรให้ทำได้อีกไอ้เลบรอนเจมส์แม่ง
Want a Sprite cranberry?
มันจะมาเอาแคลนเบอร์รี่ผมฮะเอี้ยวไม่มีทางเบอร์รี่กูจะปลอดภัยกับกูอีหอยหลอด
Want a Sprite cranberry?
God damn it มันบุกเข้ามาในบ้านแล้วอีหอย Weird humor but I heard he fear Fanta มันกลัวแฟนต้าคนบ้าอะไรกลัวแฟนต้าเอาล่ะเมื่อรู้สึกว่าผมจะมีอยู่ในห้องครัวถ้าเกิดผมเอาซานต้ามาลาดใส่นางผีนี่ได้ไม่แน่มันอาจจะหงุดหงิดแล้วก็ออกจากบ้านผมไปก็ได้
Want a Sprite cranberry?
What's my cranberry? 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 God fucking damn it โอ้เกมอะไรมาเล่นอีกอันนี้แฟนต้าใช่ไหมเอาล่ะ That should do it โอเคมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนโยนสันอันนี้ใส่มัน Him for you can use it time to run for help. I remember the gas station nearby.
Want a Sprite cranberry?
Fuck you เพื่อนฮะสมเอาล่ะไปแล้วกูโอเคกูต้องไปตามหาคนมาช่วยเหลือด่วนเลยครับไม่งั้นไอ้นี่มันจะเอาแคลนเบอร์รี่ยัดก้นผมไอ้ซานต้านั่นแน่เลยถ้าจำไม่ผิดปั๊มน้ำมันอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย ฝั่งนู้นใช่ไหมปั๊มน้ำมันเหมือนผมเห็นสิ่งปลูกสร้างทางนู้นไกลๆอยู่ เอาล่ะมันนารูโตะวิ่งมาแล้วมันวิ่งแบบนารูโตะมาโอ้ยวิ่งข้ามกำแพงได้ด้วยไอ้เลวไอ้ชั่ว เฮ้ยกูไม่เอาอีหอยหลอดและแคลนเบอร์รี่นี่ของกู fuck you เพื่อนไปเร็ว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 โอเคผมปลอดภัยละเอาล่ะ ฮ่า สรุปไอ้ผีนั่นมันพยายามจะมาขโมยแคนเบอร์รี่กูโง่แค่นี้เหรอวะเนี่ยไม่น่าเกิดไม่น่าตายกลายเป็นผีเลยเพื่อน เอาล่ะ and even though Christmas is ruined for you at least you still alive right ถึงแม้คริสต์มาสจะถูกทำลายไปแล้วสำหรับคุณแต่ว่าอย่างน้อยคุณก็ยังมีชีวิตอยู่ใช่เปล่า ยังไงก็ตามขอบคุณที่เล่น เกมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเรียกเกมนี้ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเรียกสิ่งนี้ว่าเกมได้หรือเปล่า God fucking damn it กูว่าแล้วคลิปนี้ ก็ แถมให้เกมหนึ่งเกมที่ 4 ของวันนี้ก็คือเกม Krampus ครับผมและผมหวังว่าเกมนี้คงจะเป็นเกมที่ดีนะ <laughs> เอาล่ะ Find toy pieces and build them for Xmas before the end of the night เอาล่ะหาของเล่น 3 อย่าง แล้วก็ต่อมันให้ครบก่อนที่จะหมดคืนนี้ รับทราบ easy what the fuck is that ทำไมกูเดิน ทำไมผมเดินใช้ โอ้โห ใช้ปุ่มแบบนี้อีกแล้วฮะ control เก่ามาก เวรกรรม E to interact interact กับอะไรอ่ะ กูจะ interact กับอะไรอ่ะ อีหอยหลอด อันนี้มันคืออะไรเนี่ย What the frick is โอ้ย อะไร Why are you running? It's bedtime. เกมกากอีกแล้ว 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 สี่เกมกากเลยวันนี้แล้วดูหน้าตา Krampus สิ Oh my god คลิปวันนี้ห่วยเป็นบ้าเลยเว้ย เนี่ยฝันร้ายของจริงของผมอะคลิปกาก น่ากลัวยิ่งกว่าเกมผีไหนๆเลยก็คือเกมผีที่แม่งไม่น่ากลัว คลิปกาก ซันตาคลอสช่วยลูกด้วย คลิปผมอย่างกากเลยครับ อ๋อ กาก หมดแล้วกูอุตส่าห์ดองไว้4เกมกะกันคลิปบรรยากาศไว้ ผมอุตส่าห์ดองไว้4เกมเพื่อกันเกมกาก สุดท้ายไม่กาก3เกมรอดอยู่แค่เกมแรกเกมเดียวแม่เอ้ยเอาล่ะขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับใครที่ขอ3เกมฟรีก็น่าจะต้องทำใจสักพักนะฮะเกมดีๆหมดแทบหมดเกลี้ยงเลยแม่มถ้าเกิดมีคลิปต่อไปก็คงคลิปสุดท้ายในรอบเดือนนี้แล้วนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ฮะบ๊ายบายครับอ้อแล้วก็อย่าลืม subscribe สำหรับคลิปคุณภาพอย่างเช่นคลิปนี้ครับผม นั่นไม่ใช่เสียงตบมือฮะ นั่นเสียงแก้มก้นชนกัน